iAstudio วันนี้ก็ เป็นคลิปแรก ก็ นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ เพื่อที่อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ในเรื่องของการถ่ายรูปสินค้า คือบางทีเนี่ย การถ่ายรูปสินค้า เราอาจจะไม่ต้อง ไปใช้ต้นทุนอะไรที่มันมากมาย เราอาจจะใช้ โทรศัพท์มือถือ ซึ่งเราคุ้นเคยคุ้นชินอยู่กับการถ่ายรูปอยู่แล้ว ครับลองมาดูกันนะครับ นี่คือสินค้าที่ เราได้ถ่ายนะฮะ ซึ่ง ตรง เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอย่าง เรื่องนี้เนี่ยก็ อาจจะอยู่ใกล้ตัวเรา ประเด็นก็คือเรื่องของแบ็กกราวด์นะครับ บางทีเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งของที่ ใกล้ตัวเรา อย่างรูปนี้ผมก็ใช้ ท่อนไม้ที่ไม่ได้ใช้แล้วเดิน ดูรอบบ้านแล้วก็เจอ ก็นั่งดูว่าน่าจะไปกับสินค้าอะไรได้บ้าง ผมก็ลองถ่าย นะฮะกับสินค้าที่เป็นแหวนโดยใช้ ซูมขึ้นมา แล้วก็ กล้องหรือว่าที่ใช้อยู่ก็ไม่ได้มีความละเอียดมาก ใช้เป็นแท็บเล็ต ความละเอียดของหน้ากล้อง ก็ แปดล้านพิกเซล นะครับ ก็ถ่ายได้มาประมาณนี้ เราก็ต้อง โฟกัสรูปไม่ให้เบลอนะครับ ทีนี้แพลตฟอร์มที่เราใช้ขายเนี่ย มันจะมี ความกว้างความยาวของของขนาดภาพเนี่ย เราตั้งแล้วที่กล้องเป็นหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งบางแพลตฟอร์มเนี่ย อาจจะ ไม่ใช่ไซส์นี้ อันนี้ต้องศึกษาดูแล้วก็ ถ่าย ให้ได้ขนาด ไซส์ใกล้เคียงกับที่แพลตฟอร์มเขากำหนดนะครับ ครับก็ประมาณนี้ที่เราถ่าย ประเด็นก็คือว่าอยากจะให้มอง อวัตถุรอบตัวของเราที่ บางทีเรามองข้ามครับ แต่ถ้าเรา เอาสินค้าไปวางและลองถ่ายดู อาจจะต้องถ่ายหลายครั้ง เพื่อที่จะเลือกรูปที่ดูดี แล้วก็เหมาะที่จะนำไปขาย ซึ่งเราก็ ไม่ต้องไป หา สถานที่ที่ไกลตัวหรือว่า ไปจัดสตูดิโออะไรที่มันยุ่งยาก ทีนี้กล้องมือถือหรือว่าแท็บเล็ตที่ มีความละเอียด สูงนี่ก็จะได้เปรียบในการถ่ายได้หลากหลายขึ้น แต่ถ้าเป็นแบบ กล้องหรือ มือถือธรรมดาหรือว่าแท็บเล็ต ที่ความละเอียดไม่สูงเนี่ยเราอาจจะต้องใช้แสง ของธรรมชาติเนี่ยเข้ามาช่วย นะครับ ทีนี้ ถ้าถ่ายในที่มืดนะรูปอาจจะไม่ชัด ถ้าถ่ายในที่แจ้งเกินไป สีมันก็ออกมาจ้า บางที ก็ไม่สวยอีก เราก็ต้องหาแสงที่เหมาะ เวลาที่ถ่ายได้ดีก็ จะเป็นช่วงเช้า แปดโมง แล้วก็ ช่วงเย็นๆ สี่โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตั้งสินค้าอาจจะ ริมหน้าต่างให้แสงทอดเข้ามา อันนี้ก็จะได้แสงที่ค่อนข้างดี ครับ เมื่อเราถ่ายรูปเสร็จแล้ว อาจจะต้องไปปรับ สีหรือแสงเล็กน้อย นะครับ ใน โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ที่เป็น พี ซี อะไรต่างๆเนี่ย ก็อาจจะมีโปรแกรม Photoshop นะครับ อันนี้ก็ต้องคนที่ มีทักษะหน่อย สำหรับมือถือแท็บเล็ตก็อาจจะมีแอป ในการช่วยปรับแสง ปรับสีให้ดู นุ่มนวลขึ้น แล้วก็สว่างขึ้นมา ทีนี้ของผมเนี่ยจะใช้โปรแกรมที่มีอยู่ในเครื่องของ Mac อยู่แล้ว เป็นโปรแกรมนี้นะครับ อันนี้ก็ ต้องเลือก ฟิลเตอร์ที่เขาให้มา อันนี้มีไม่มากนะครับ ผมจะใช้ประมาณนี้ แล้วก็ปรับความสว่างขึ้นมานิดหน่อย ทีนี้ถ้ารูปเราใหญ่หรือว่าไม่ได้ถ่ายไซส์ที่เราตั้งไว้หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ เราก็อาจจะ มา ตัดโดยการ crop กับเครื่องมือนี้ซึ่งมีทุกแอปนะฮะ อันนี้ไม่ได้ยากมากลองเราไปหา หน้าตาก็จะเป็นประมาณสี่เหลี่ยมอย่างนี้ ก็ crop ในไซส์ที่ใช้งานกับ template ที่เราขายได้ ตรงนี้ก็เป็นการ ช่วยให้ภาพ ดู นุ่มนวลแล้วก็ มีสีที่ ดีขึ้นมาอีกเล็กน้อย นะครับ เมื่อเราปรับอะไรเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ย เราก็ ลงไปใน แพลตฟอร์มหรือว่าเว็บไซต์ที่เราขายอย่างของผมที่ก็ลงไปแล้วนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้ นะครับ ก็ไปปรับแสงให้มันสว่างขึ้นมา พยายามจะใช้ ลายที่มัน มีโทนสีที่น้ำตาลเข้มกับเนื้อไม้ที่เป็นสีขาว ตรงนี้ฮะก็ ลองเปรียบเทียบดู ก็ โอเค พอดูได้ เนี่ยนะฮะ ลงไปแล้ว ทีนี้ อีกเทคนิคหนึ่ง ก็คือว่าให้ เพื่อนๆนะครับ ถ้ายังคิดไม่ออกว่าจะ ถ่ายมุมไหนยังไงแบบไหนมีอะไรบ้าง ถ่ายกัน ยังไงออกมาให้สวย วิธีง่ายๆเลยก็ นำชื่อสินค้าที่เราขายนะครับ ถ้าเป็นส้ม ถ้าเป็นผลไม้ ถ้าเป็นของแห้งหรืออะไรก็แล้วแต่เยอะแยะเลยครับในอินเทอร์เน็ตที่เขาถ่ายมา สวยๆ สิ่งเหล่านี้รูปเหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างเราได้อย่างดี อย่างเช่นรูปนี้นะฮะ เขาก็ถ่ายโดยใช้หินเนี่ยแหละฮะ หินอาจจะเป็น หินที่อยู่ใน ตู้ ตู้ ตู้ปลา ก็ได้ แล้วก็เอามาจัดวาง นะครับ ถ่าย แหวนให้ชัด แล้วก็ข้างหลังปรับให้มันเบลอเล็กน้อย นะครับ นะก็จะเห็นประเภท นะที่ถ่ายจากก้อนหินก็เป็นไอเดียหนึ่ง แล้วก็มุมแหวนเขาก็วางให้เราดูอยู่แล้ว นะครับ ให้เห็นสีสันของหัวแหวนว่าเป็นหิน มีความสวยงามยังไง บางสินค้าก็ถ่าย ขาวเลย เป็น background ขาวเลย ตรงนี้เป็นที่นิยมมาก จะเห็นนะครับว่าเขาถ่ายหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็เน้นแหวนเลย มันก็จะดูสะอาด จะดูใหม่ จะดู มีราคานะครับ บางคนก็ถ่าย บนนิ้วมือเลย เพื่อให้รู้ ว่าตัดกันยังไง สีออกมายังไง เวลาอยู่ที่นิ้วแล้ว สวยยังไง บางคนก็ถ่าย เป็นมุม มีรูปคน เป็น background นะครับ ก็ต้องดูเยอะๆในนี่ นะฮะ นะครับ จะเห็นว่า เยอะแยะเลย เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีไอเดีย ไม่รู้มุมถ่าย เราศึกษาจากในนี้ และเราค่อยๆปรับปรุงการถ่ายรูปของเรา ซึ่งอาจจะต้องถ่ายหลายครั้ง แต่เมื่อเกิดความ ชำนาญมากขึ้น รู้มุมมากขึ้น ทีนี้ก็จะ ง่ายแล้วล่ะสำหรับเรานะครับ ในการที่จะถ่ายสินค้า สิ่งเหล่านี้ต้องดูบ่อยๆ เพราะว่ามันจะผ่านตาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เจอสินค้าตัวนี้ เคยเห็นประมาณนี้สวยนะครับ อย่างเนี้ยใช้โทนของ background ที่เป็น อะไรเนี่ย เปลือกไม้หรือเปล่าไม่ทราบ แต่ว่าข้างหลังก็เป็นสีส้มๆเข้ากับ ตัวแหวน นะครับ ก็ไปดูกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ทีนี้เนี่ย สรุปก็คือว่าสิ่งแรกที่ ผมอยากจะ แชร์กันก็คือว่า background เนี่ย ถ้าเรา บางทีเราไม่ได้มีสตูดิโอ บางทีเราไม่ได้ มีต้นทุนอะไรมากขนาดนั้น แต่ถ้าเรารู้จักสังเกต ลองผิดลองถูก คือรูปเนี่ยถ้าเราไปถ่ายก็ ไม่มีใครไปว่าอะไรอยู่แล้ว เราไปถ่ายตรงไหนก็ได้ เราลองถ่ายกับพื้นอะไรก็ได้ แล้วเราก็เอามา มามอง ดูว่ามันเข้ากันไหมนะครับ ผนังบ้าน ผนังปูนเก่าๆ วางบน อะไรอีกก้อนหิน ท่อนไม้ใบไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็นี่คือ ไอเดียที่เราจะได้ background รอบตัว ใกล้ตัวของเรา ทีนี้เมื่อเราได้รูปแล้วก็ไปปรับในแอป เล็กน้อยเพื่อให้ภาพมันดูนุ่ม มีสีที่ ดู ดีขึ้นกว่า เพราะ ว่ากล้อง แล้วแต่คุณภาพของกล้องเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นกล้องที่ เป็นมือถือที่แพงๆอาจจะไม่ต้องปรับอะไรแล้ว นะครับ หามุมกล้องสวยๆถ่ายก็ เขามีตั้ง สี่ห้า เลนส์หรือเปล่า <laughs> สมัยนี้ เยอะแยะเลยอาจจะเป็นคุณภาพที่ดีกว่ากล้อง ธรรมดาทั่วไปที่ขาย นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นกล้องที่เป็นมือถือที่ราคากลางๆหน่อยก็อาจจะต้องมาปรับเล็กน้อย หลังจากนั้น ก็เราไปดูนะครับ หาเวลาไปดูเว็บไซต์ต่างๆที่ถ่ายเกี่ยวกับสินค้านะครับ เราก็ ดูไอเดียจากที่นี่แหละ ก็เป็น สาม ขั้นตอนง่ายๆนะครับ หนึ่ง หา background รอบตัวลองถ่ายลองผิดลองถูก สอง ใช้แอป ปรับเล็กน้อย แต่อย่ามากจนเกินไป เพราะจะทำให้ รูปของเราเนี่ยผิดเพี้ยนจากสินค้าตัวจริง ซึ่งก็ไม่ดีกับผู้ที่อาจจะซื้อสินค้าเรา เพราะว่าเขาต้องการเห็นภาพที่ สมจริงที่สุด เพียงแต่ว่าเราปรับให้ มีสีมีความนุ่ม ของแสงขึ้นมาเล็กน้อย ด้วยกับคุณภาพกล้องที่อาจจะต้องใช้แอปในการช่วย ทีนี้ เทคนิคที่สามก็คือเราก็มาดู รูปต่างๆสินค้าของเราในนี้ ครับเป็น เขาเรียกว่า เทคนิคเล็กๆน้อยๆนึกไม่ออก เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อยากจะแชร์กัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เก่งๆกันแล้วก็ ก็ไม่เป็นไรสำหรับป้าป้าน้าอาที่ตอนนี้ อยากจะเอา ในเรื่องของออนไลน์มา บางทีก็ นึกไม่ออกเหมือนกันกลัวไปหมดจะถ่ายรูปยังไงแบบไหนไม่ต้องกลัวครับ มือถือก็อยู่ที่เรา <laughs> เราถ่ายไม่ดีเราก็ลบออก แล้วเราก็เลือกให้ดีที่สุด ที่เราจะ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 ถ่ายได้นะครับผมเนี่ยเป็นคลิปแรก ทีมงานเราเป็นคลิปแรกเราก็เขินๆแล้วก็เกรงๆเหมือนกันพูดผิดพูดถูกก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ยังไงสะอาโอกาสครั้งหน้าก็จะพยายามหาเทคนิคต่างๆเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับการถ่ายรูปเกี่ยวกับการออกแบบ นะครับมาแชร์กัน แล้วก็หวังว่าเพจที่เราทำขึ้นมานี้จะได้รับประโยชน์ร่วมกัน รบกวน ถ้าไม่เป็นที่ลำบากนักช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็หวังว่า ทุกคนจะได้รับประโยชน์และทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขนะครับสวัสดีครับ